สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปอรักแมว Channel ด้วยจ้ะเด้อ สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปอรักแมว Channel ด้วยจ้ะเด้อ สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทั้งสี่ท่านด้วยจ้ะที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆจ้ะที่มาให้กำลังใจเขานะจ๊ะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปอรักแมว Channel ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปอรักแมว Channel ด้วยจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ ที่มาให้กำลังแรงใจนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณอย่างจริงใจเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆจ้ะที่มาส่งกำลังแรงใจนะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ มีหยังก็มาเม้นมาเว้ามาจากันได้เด้อจ้ะพี่น้อง สามารถสมัครเป็นสมาชิกเขาได้เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ สมัครเป็นสมาชิกของพวกเราได้ แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ได้เลยจ้ะพี่น้อง Super Chat ก็ได้เลยจ้ะ หรือจะสนับสนุน สนับสนุนเฮาได้เด้อจ้ะ กำลังแรงใจนะจ๊ะพี่